ทาดา ทุกคนคิดถึงบรรยากาศงานวัดกันหรือเปล่าคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเดินงานวัดกันในรอบที่นานมากอีดอกจะบอกว่านานมากนานจริงๆนะคะวันนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะคะที่เราจะได้ไปเดินงานวัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบปีถึง2ปีที่ผ่านมานี้นะคะหลังจากช่วงโควิดระบาดหนักมากเดี๋ยววันนี้มีอะไรเราจะไปดูเราจะไปตำกันนะคะทุกคนไม่รู้ว่างานจะยิ่งใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคนแล้วเจอกันจ้ะ
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดปากใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยหล่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
แกจะบอกว่าคนเยอะมากและเสียงดังเวอร์ คนเยอะแบบนี้นะคะเราก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ social distancing นะคะทุกคน
บนบานขอความรักยั่งยืน เพลินกันเดินด้วยกันแทบไหลฝันรักไหลถังดอกเย้าวันนี้ช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันเดียวเดียวแทบนานจอดรถไม่ต้องให้แอบฟังลูกทุ่งโด่งดังอยู่ดังคายา ครั้งหนึ่งจำได้
เธอเอาลูกโป่งมาเล่นเหรอ เธอมาได้ไงเนี่ยเธอมากับใครอ่ะ มากับแม่เหรอจะรู้ได้ของเล่นแล้วไงได้ของเล่นแล้ว คนเยอะมากที่สำคัญคือเดินได้แป๊บเดียวคือร้อนมากตอนนี้ก็อยู่ในโซนของกินอยู่เดี๋ยวเราจะหาดูอะไรเล่นๆย้อนวัยเด็กกันหน่อย เราจะมากินของหวานกันค่ะทุกคน ได้แล้วของหวานที่ฉันต้องการนะคะคนคือสิ่งที่แย่ที่สุดก็คืออากาศสิ่งที่แย่ที่สุดคืออากาศร้อนมากๆ เลิศไปกันต่อค่ะ แกฉันจะบอกว่าฉันจะมารำลึกความหลังอีกครั้งจริงๆ ซึ่งจะ ได้ไหมอันนี้ได้ไหม ได้ไหม ได้ ต้องซื้อไปทาที่บ้านนะคะเพราะว่าทาที่นี่ไม่ได้เพราะว่าร้อนมาก อะไรนะ
หนูที่บ้านมีแปรงสีฟันไหม
ไม่มี
หนูเพิ่มไหมคะ
เท่าไหร่
10 บาท
อ๋อ
เอาไหมนะ หนูเติมเองเลยหนูเอาถือหนูบริการได้เลยค่ะ
คือทาที่นี่ไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันร้อนมากทุกคน เราก็ต้องแบบ social distancing นิดนึงเราก็ต้องเว้นระยะห่างถึงอยู่คนจะเยอะอย่างเงี้ยใส่แมสก็แบบมีความเสี่ยงได้เหมือนกัน คือเราคือร้อนมาก เยอะมันต้องมีลมบ้างแหละ <laughs>
นิดเดียว
โดนปะโดนนะแต่ไม่หล่น ไม่โดนเลยสักนัดงงมาก เอาตรงว่าตอนนี้ ไม่ได้ตุ๊กตาแล้วแต่แค่ยิงเพื่อความเพลิดเพลินไม่ยิงเราก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ยิงเพื่อความเพลิดเพลิน <laughs> ร้อนมากร้อนสุดๆโอ๊ยไปทุกคนไปหาอย่างอื่นกันต่อ สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะที่ทุกงานวัดจะต้องมีนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเลือกสายไหมกัน เอาสีฟ้าอันหนึ่งพี่ ฉันได้มาแล้วทุกคนฉันกินแบบเด็กปัญญาอ่อนมากวันนี้ฉันยกให้ตัวเอง1วันนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปตำที่บ้านกันนะทุกคนเพราะตอนนี้ร้อนมากขอออกจากวัดก่อนร้อนแบบว่าเหมือนผีเข้ามาในวัดแล้วร้อนนะประมาณ feel ประมาณนั้นเลยอะเหมือนเราเป็นผีแล้วแบบผีเข้าวัดไม่ได้นึกออกปะ feel มันก็แบบร้อนๆแบบนี้เลยอะไปกลับบ้านก่อนร้อน เอาละค่ะหลังจากที่เรากลับมาแล้วนะคะเนื่องจากว่าเราได้ไปเดินงานวัดมาก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะก็จะบอกว่าคนเนี่ยเยอะมากและที่สำคัญคือร้อนร้อนแบบร้อนสุดๆร้อนเหมือนแบบผีเข้าวัดไม่ได้แล้วแบบต้องออกมาจากวัดแบบ feel ร้อนแบบนั้นเลยอะ <laughs> อีดอกที่เราต้องเอามากินบ้านกันเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ด้วยนะคะที่ต้องใส่แมสกันแล้วก็ จะออกไปข้างนอกเนี่ยจากผู้คนเยอะๆก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็จะมาเริ่มต้นจากสิ่งที่เราไป ได้มาทุกคนนั่นก็คือ นี่ค่ะซึ่งแม่ค้าก็ห่อใส่ถุงมาให้กูแบบน่ารักมากเลยนะคะสีแบบหมัดหมึดดีมาก แบบก็ feel แบบเด็กๆเนาะคิดถึงวัยเด็กแห่งอีดอกอ่ะนี่ก็คือกูก็ได้มาเป็นโดเรมอนที่กูชื่นชอบโอเคเดี๋ยวจะมากินสายไหมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายแล้วอีดอกจะไม่ได้แดกก็ดิ อันนี้จะเป็นแบบของกินแบบเวอร์ชันแรกๆเลยที่แบบว่า feel นี้แบบจะต้องเป็นจะต้องมีอะซึ่งวัยเด็กเนี่ยกูชอบกินมาก เฮ้ยทุกคนแบบ พอออกจากถุงปุ๊บมันละลายเลยอ่ะ อีดอกดูดิ ดูตูด แต่กูก็จะไม่ละความพยายามจ้ะกูจะกิน อีดอก มันมีรสชาติผลไม้อ่ะ สายไหมเปลี่ยนไปอ่ะเมื่อก่อนมันจะแบบไม่ใช่กลิ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ย น้ำผลไม้อ่ะ มันใช่เลย แต่ก็อร่อยอยู่20 บาท จะเอาเยอะเลย ต่อไปก็จะเป็น ขนมถ้วยที่ซื้อมาแล้วยังรับประแดกไม่หมดนะคะเพราะว่าไปกินลองชิมดูก่อนเพราะแบบมันจะมีขนมถ้วยแบบว่าสูตรเจ้าเก่าสูตรโบราณที่แบบว่ากินไปแล้วมันจะเป็นเหมือนนมแมวหรือนมอะไรก็ไม่รู้ว่าเคยกินนะแบบมันไม่ได้มันไม่เหมาะกับเราเลย แต่ว่าอันนี้ก็แบบ กะทิ หวานกำลังเด สไตล์ feel งานวัดก็จะซื้อมานิดหน่อยทุกคนไม่ได้จุกจิกแค่พาไปเดินให้ดูว่าแบบเราคิดถึงแบบ feel งานวัด feel แบบนี้แบบมันห่างหายไปนานเนาะมันก็ต้องแบบมีบ้างเล็กน้อยต่อไปมาระบายสีกันดีกว่าแม่ ซึ่งแบบแม่ค้าเขาก็จะแบบว่า มีซื้อมา30จ้าแล้วก็แบบแม่ค้าว่าเอามีที่บ้านมีจานไหม จานกินข้าวเหรอป้าอ๋อไม่ใช่จ้ะจานทาสีระบายนะคะก็เพิ่มให้เขาไป10 บาทไหนก็เล่นละเล่นทั้งที่ค่ะแบบนี่ค่ะอีดอกมาเลยค่ะดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไปเลยค่ะทุกคนก็จะมี1 2 3 4 5 6เมือง6สีงง3 4 5 6แม่สีครบนะแต่เหมือนขาดสีอะไรไปงง อีดอก6สีก็6สีขอให้ระบายออกมาแล้วแบบเป็นโดเรมอนสมใจหวังที่กูต้องการแค่นั้นแหละ นานๆแบบจะได้กลับมาทำอะไรแบบนี้ เราก็ต้องแบบ ย้อน feel ย้อนแบบให้ทุกคนแบบทุกคนยังคิดถึง feel แบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าจะได้ feel เดียวกันนี้คือต้องนั่งระบายสีที่นั่นนะทุกคนแต่ว่าก็อย่างที่บอกด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิด อ่ะแม่เราจะมาเทสีกันเด้อ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาระบายกันเริ่มแรกนะคะเนื่องจากเราใส่สีเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทากันเลยทุกคน
ก็สีน้ำเงินลงแล้วสีขาวลงพี่
ได้อยู่นะแม่แต่ถ้าอยู่ร้านมันก็จะแบบก็จะมีเคลือบให้อะไรอย่างงี้มันก็จะแบบโอเคหน่อย ทุกคนคือแบบฉันระบายไม่ไปทางเดียวกันเลยอะ เมืองมันก็ได้อยู่นะอีดอกทำเป็นเล่นมันก็ได้อยู่นะทำเป็นเล่นไป คือแบบ ข้อดีก็คือถ้าได้ช่างทาที่นู่นนะคะข้อดีของมันก็คือเราจะได้สีเคลือบนะแบบความเงาค่ะแบบว่าความเสมือนจริงแต่อันนี้ก็คือได้แค่นี้ก็ต้องทำใจที่จะได้แค่นี้นะ มึงเอาตรงปะคือแบบ คือกูระบายออกนอกเส้นนะอีสัตว์คือกูเพิ่งมาเห็นเส้นนะแม่แล้วมันเป็นแบบนี้ไปแล้วว่าเอาจริงกูไม่สมควรเทสีดำด้วยซ้ำเพราะว่าสีดำไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยโดเรมอนกูก็ไม่ได้หัวสีดำด้วยกูจะบอกว่า มันผิดตั้งแต่แรกแล้วที่กูไปทาตรงหัวกระบาลมัน มึงกูปิดคลิปหนีเลยได้ไหมอีดอก ไม่ได้ คือแบบ เหมือนเราหยุดความพยายามที่ตรงนี้แล้วอะคือไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ โอเคทุกคนงั้นขอหนีจากไปด้วยคลิปนี้แล้วกันนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะคะทุกคน โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวขอเคลียร์จบแล้วค่อยมาให้ดูนะว่าผลงานที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ โอเค ไปก่อนนะ บ๊ายบาย มึงอันนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ดูก็รู้แล้วว่ากูซื้อลูกมาฆ่าชัดๆมึงคือแบบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย สงสารซื้อมาฆ่า ไม่เป็นไรลูก ยังไงแม่ก็จะให้อยู่ที่นี่ สงสารนะ